ชายผู้ตื่นขึ้นมาในอนาคต แพทย์ชาวอิตาลีสูญเสียความทรงจำไป สิบสอง ปี หลังจากฟื้นจากอาการโคม่า ดอกเตอร์เพียร์ดันเต พิชโชนี คือนักเดินทางข้ามเวลาโดยไม่ได้ตั้งใจ ความทรงจำในชีวิตของเขาทั้ง สิบสอง ปี ถูกลบออกไปหลังจากสมองได้รับความกระทบกระเทือนเสียหายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปี สองพันสิบสาม เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลในวันรุ่งขึ้น เขาคิดว่าตอนนี้เป็นปี สองพันหนึ่ง และไม่สามารถจำภรรยาและลูกชายของเขาในตอนที่โตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว เพียร์ดันเต หรือคนที่รู้จักใกล้ชิดเรียกกันในชื่อ เพียร์ ยังคงรู้สึกเคว้งคว้างจากอาการช็อกและไม่สามารถประกอบอาชีพแพทย์ได้อีกต่อไป ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้พยายามตามหาผู้ชายคนนั้นที่เขาเคยเป็น หลังจากค้นหาอีเมลนับพันฉบับ เขาก็ได้พบว่าเขาเองก็มีด้านมืด ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบสาม เพียร์ฟื้นสติขึ้นมาในขณะที่เขากำลังนอนอยู่ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลที่เขารักษาในเมืองโลดีประเทศอิตาลี สิ่งแรกที่ผมเห็นคือแสงสีขาว ซึ่งเป็นแสงจากห้องฉุกเฉินที่เพื่อนร่วมงานของผมพาผมมาหลังจากเกิดอุบัติเหตุ ผมอยู่ในอาการโคม่าประมาณ หก ชั่วโมง และตื่นขึ้นมา ผมเห็นเพียงดวงตาของเพื่อนร่วมงานเท่านั้น เมื่อพวกเขาถามว่าวันนี้คือวันอะไร ผมคิดอยู่ราว ห้าถึงหก วินาที และผมก็ตอบว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันหนึ่ง จากนั้นเขาก็เห็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งพิมพ์ข้อความลงใน iPad ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ยังไม่มีในปี สองพันหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นโทรศัพท์เป็นได้เพียงการโทรออกส่งข้อความและรับข่าวสารอัปเดตพื้นฐานเท่านั้น พวกเขาถามว่าคุณอยากเจอภรรยาของคุณไหม แน่นอนว่าผมอยากเจอภรรยาของผม ผมตอบกลับไป และในใจผมคาดหวังว่าภรรยาของผมจะเดินออกมาจากห้อง แต่ผู้หญิงที่เข้ามาไม่ใช่ภรรยาของผม แต่ดูคล้าย เธอมีริ้วรอยเยอะมาก เพียยังต้องยอมรับกับความจริงที่ว่าลูกๆของเขาเติบโตและกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วในตอนนี้ ผมถามพวกเขาว่าพวกคุณเป็นใคร ลูกๆของผมอยู่ที่ไหน เพราะผมไม่เชื่อว่าพวกเขาเป็นลูกชายของผม จากนั้นภรรยาของเขาก็แจ้งข่าวที่น่าตกใจบางอย่างว่าแม่ของเขาที่สุขภาพแข็งแรงตามความเข้าใจของเขาได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสามปีก่อน เมื่อค้นหาหลักฐานของสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง สิบสอง ปีที่ถูกลบออกจากความทรงจำของเขา เพียร์ก็ได้ตกตะลึงเมื่อเขาค้นพบว่าเขาไม่ใช่คนดีในตลอดช่วงเวลานั้น ผมถามเพื่อนๆร่วมงานและภรรยาของผมว่าผมเป็นคนแบบไหน เป็นคนดีหรือคนเลว เพื่อนร่วมงานของเขาบอกว่าตอนนี้ผมได้เป็นหัวหน้าแผนกฉุกเฉิน มีทีมงานที่ทำงานอยู่ใต้บังคับบัญชาประมาณ สองร้อยสามสิบ คน พวกเขาเรียกว่า ดอกเตอร์เพียร์ ชื่อเล่นของผมในตอนนั้นคือเจ้าชายสารเลว พวกเขาบอกผมว่าคุณเป็นคนซับซ้อนมากๆ คุณแข็งกร้าวมาก แต่โหดกับคนอื่นเกินไป ผมได้อ่านอีเมลทั้งหมด ซึ่งมีมากกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน ฉบับ เพื่อพยายามทำความเข้าใจว่าผมเป็นใคร ในบางอีเมลผมต้องยอมรับว่าผมเป็นชายคนหนึ่งที่ไม่ดี เป็นหัวหน้าที่แย่ และเป็นคนที่เข้มงวดมาก ผมรู้สึกเสียใจมาก เมื่อได้อ่านอีเมลเหล่านั้น เพียร์จึงตัดสินใจว่าเขาจะเป็นคนที่ดีขึ้น